ไม่หวานครับ อันนี้ อันนี้หวานปะ
ไม่หวานไอ้นี่จะเป็นทองดีทองทองดีจะอมเปรี้ยวนิดนึงจะ
อ่ะไป
อ๋อเป็นนี่
หวานชุ่ม
ขออนุญาต
อันไหนอร่อยกว่ากันครับ
ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะคะ
ได้ครับ
อันนี้พี่เขาขายพายเรือมาขาย
ส้มโอส้มโอพันธุ์โบราณ
นี่แบบนี้ด้วยไหม
ส้มโอ
อ่าไม่หวานคือลุงได้รับประกัน
เอาอันนี้ครับ ครับ
มีน่ารักด้วยอ่ะ ดูพายเรือมา
วุ้นเป็ดไหมอันนี้เป็นวุ้นเป็ด
กินส้มโอ
มนครผมต้องกินส้มโอ
ส้มโอดัง
ไอ้ที่ไอ้ที่เขาอยากกินคือต้องพายเรือมานี่แหละเขาอยากกินเขาอยาก
นั่งเลยลุงไหมเอาว่า
พายเรือมานี่แหละเขาถึงอยากกินอุ๊ยอยากกินส้มโอเลย
เดินขายไม่มีคนซื้อ
ไหนคะลูกให้แม่ดูดิ เออ นี่ไง
จะเป็นส้ม
ที่ผมทำคลิปใน YouTube ด้วย
นี่ค่ะ เนี่ยส้มโอ
อ๋อ
เยอะเลยล่ะคลิป
โอเค
มา
คลิปเยอะเป็นล้านเลยอ่ะ
เออ เนื้อเนื้อมันจะฉ่ำๆดีเนาะ
แล้ว ครับ
โอเค
ส้มโอนครปฐม
ครับเป็นส้มโอราชินีที่นี่เลย
อ๋อ
ครับ
เป็นส้มโอที่นี่เลยครับ
อ่าส้มโอนครปฐม
แล้วบอกส้มโอดังใช่ส้มโอ
ครับครับส้ม
โอเค
อร่อย
โอก่อนรับที่แท่นครับ
ไปแล้วครับผม ไปแล
ขอบ้คุณมากครับ
ว ค่ะ
บาย
บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ
ส้มโอหวานๆไหมครับส้มโอเป็นเมลอนเมี่ยงครับขนมเบื้องวุ้นเป็ดเลยจ้าเอาเลยไหมครับส้มโอหวานๆไหมครับ
กินได้เอามากินหนึ่งที
อร่อยไหม
หวานเจี๊ยบเลยหวานจริง
โอ้โหดูเอาเต็มชิ้นนี่ โอ้โหคนเรานิสัย อันนี้ส้มโอนครปฐมนะคะ ทุกคน หวานเจี๊ยบเลยเหรอ
หวานจริงหวานหวานกว่าที่นั่นเยอะเลยอ่ะ
แม่นบอเนาะ
จริงๆหวาน
อีวี่ confirm หวานหรือว่าไงคะ
หวานหวานไม่หยิบไปตะกี้แล้ว
หวานไม่หวานมากไหมคะ
หวาน หวานมาก
โอเคค่ะ โอเคค่ะทุกคนส้มโอนครปฐมค่ะทุกคน พ่อลูกบอกว่าหวานมาก ต้องลองมาชิมนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะ
อืมเบาเบาเบา
บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ